สวัสดีครับแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับก็วันนี้จะกลับมาเล่นเกม Star Wars Battlefront กันนะฮะอันนี้ก็เป็นเอ่อเกมใหม่ที่เพิ่งจะออกมานะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับอันนี้จะมาเล่นในโหมด Blast นะครับโหมด Blast นี่ก็จะเหมือนกับเอ่อ Counter Strike นะครับก็คือแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วก็ใครที่เอ่อฆ่าได้ครบหนึ่งร้อยตัวก่อนนะครับก็จะชนะไปนะครับโหมันน่าจะเป็นแนวเอ่อ Battlefield มากกว่านะมันไม่น่าจะเหมือนอ่า Counter Strike นะครับตรงที่ถ้าสมมุติว่าเราตายเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดจุดใดจุดหนึ่งในในแมปนะครับผมโอ้โอ้เจอโจเจอโจแล้ว โอเคครับได้ตัวหนึ่งแล้วนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็นเกมใหม่แล้วก็ ผมเองไม่ค่อยได้เล่นเกม เอฟ พี เอส เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยฝีมือในการเล่นเกมนี้ก็อาจจะแบบว่าค่อนข้างห่วยแตกซะหน่อยนะฮะ เอ่อเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห โดนระยะประชิดเข้าไปด้องมาแล้วฮะ ก็เอ่อ ระหว่างนี้นะครับอยากจะขอโฆษณาสักหน่อยนะฮะตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยผมขายสติกเกอร์ line ด้วยนะครับผมก็คืออ่าสติกเกอร์ในแอป line นั่นแหละฮะ ที่คุณซื้อได้นะครับผมคุณสามารถมาซื้อกับผมได้นะในราคาถูกกว่านะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถ add line กันมาได้ที่ bigboungservice นะครับตามตัวอักษรบนเว็บแคมเลยนะครับผม แล้วก็คุณสามารถกด follow ใน IG ได้ด้วยนะฮะถ้าคุณต้องการข้อมูลต่างๆนะครับหรือว่าจะกดเข้าไปดูรายละเอียดในเพจ Facebook ก็ได้นะครับผมมีลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะฮะ โอเคเรามาเล่นกันต่อดีกว่า โหตะกี้นี้เราซ่ามาหน่อยครับ เราวิ่งไปงัดสามต่อหนึ่งหรือสี่ต่อหนึ่งโอ้โอ้โอ้ ดองไปคนหนึ่ง วิ่งไปต่อฮะ คือผมว่าโหมดนี้เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆครับโอ้โหทำไมปืนมันแรงจังปืนพกแรงมากนะยิงทีเดียวตายเลยนะ ผมยิงเขาตั้งนานกว่าจะแบบลดเลือดทีนิดทีนิด เขายิงผมทีเดียวตายเลยอ่ะ อ๋อแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดก็คือปืนพกก็จะเป็นอาวุธที่แบบว่ายิงได้แบบระยะใกล้เท่านั้นนะฮะพอยิงไกลๆก็จะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ โอ้โหตะกี้โดนระเบิดโอ้ยระเบิดอะไรเยอะแยะนักหนาเนี่ยโอ้ตรงนี้มีอัปเกรด เฮ้ยเฮ้ยกดผิดโอ้ ยังไงครับตายยังตายยังตายทักทีสิโอ้ โอ้ชิตโอ้ชิต โอ้เจออีกแล้วโจทย์ ตัวปืนพกนี่ยิงแรงมากเลย คือผมเป็นคนแบบสไตล์แนวแบบว่าชอบวิ่งไปเรื่อยแล้วก็แบบสู้กันระยะประชิดนะฮะแต่ว่าถ้าเจอกับปืนพกมันจะสู้ลำบากนะครับ แต่คือประเด็นคือปืนพกเนี่ยผมก็ใช้ไม่ค่อยถนัดด้วย โอ้ระเบิด ปากลับไปบ้าง โอ้ ตูมระเบิดดองไปหรือเปล่าดองเฮ้ยแล้วมีคนมา <laughs> โว้วตอนนี้ฝั่งเราฆ่าสามสิบเก้านะครับตายยี่สิบแปดผมฆ่าห้าตายห้าอยู่นะ ค่อนข้างสูสีดูดีกันนะฮะผมว่าเรามาวิ่งอยู่แถวๆนี้ดีกว่า ยังไงดีครับ มีคนเพิ่งด้องไป เอ้า แล้วมาโผล่ข้างหลังผมได้ไง อ่านี้ต่อครับแถวนี้มีใครไหม ไม่มีเรามาเก็บอัปเกรดก่อนเฮ้ยตะกี้เห็นแวบๆปาไปครับ ดองไปสองคน ผมมี proximity bomb อยู่ เป็นระเบิดที่เอาไว้ปักไว้ที่พื้นนะครับแล้วถ้ามีใครเข้ามาใกล้ๆมันก็จะระเบิดนะฮะ เราเอามาปักไว้ตรงทางแคบๆเนี่ยแหละปึ๊บอ้าวโอ้โห เฮ้ย วิ่งไปโดน sniper ยิงต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ตรงนี้แหละ วางไว้ฮึบ แหมใครเดินมาตายชัวร์ วิ่งไปครับ สังเกตที่แผนที่ครับตรงไหนเป็นสีแดงๆคือตรงนั้นมีโจทย์อยู่ นั่นไง อู้อู้โอ้มีคนยิงสวนกลับมา ฝั่งเราตอนนี้นำเป็นห้าสิบเอ็ดต่อสามสิบเก้าแล้วนะฮะผมฆ่าเก้าตายเจ็ด นี่เป็นระเบิดที่เราเพิ่งวางไว้นะ มันจะไม่ทำงานนะครับถ้าเป็นเราเดินไปเหยียบเอง แต่ถ้าเป็นอีกฝั่งเดินมาเหยียบก็ตูม บักคู motherfucker โอ้โอ้โอ้โหตัวปืนกลเอ้ยไม่ใช่ตัวปืนกลตัวปืนพก ผมต้องจำไว้เลยว่าถ้าเจอปืนพกนี่เราอย่าไปบวกฮะสู้ไม่ได้ จริงๆผมก็มีปืนพกอยู่แต่ปืนพกผมกลับกากกว่าของเขาเยอะเลย อันนี้เป็นดรอยนะฮะดรอยเราก็ยิงไม่ค่อยเข้านะผมถอยมาก่อนดีกว่า ยังไงครับตรงนี้ โอ้ระเบิดโดนตัวเอง นี่พวกเดียวกันนะฮะไม่เป็นไร โอ้มีคนวางระเบิดไว้ตรงนี้เยอะเลย แถวนี้เป็นแบบที่ปลอดภัยของเรานะ ใครวิ่งเข้ามาโดนระเบิดตู้หมดอะ วิ่งไปครับ ปาไปก่อนเผื่อเจอโจทย์ โอเคเคลียร์โอ้ยิง วิ่งมาฮะ มีคนไหมตรงนี้ โอ้สีแดงๆอยู่ข้างหน้า อ้าวมีคนไปเหยียบกับระเบิดเราแล้ว <laughs> ตู้มไปฮะ ผมไม่ค่อยอยากจะมาอยู่ในพื้นที่เปิดอย่างนี้นะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าแบบมาเก็บอันนี้นี่ไงโอ้โหโดนดอยยิงโดนดอยยิง fuck you fuck you ดอย ปาระเบิดไปโอ้โอ้โอ้ใครยิง วิ่งมาตรงนี้ครับ ด้านนี้ไปไม่ได้อีก มาด้านบนด้านบนก็เป็นพื้นที่เปิดอีก ยังไงดี อู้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 จะตายจะตาย คือข้อดีของเกมนี้มันเหมือนกับ Battlefield ฮะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้โดนยิงจนตายแบบนี้นะเรื่องเรามันก็จะแบบเด้งขึ้นมาใหม่ We got enemy units in here อยู่แถวไหน อยากบวกมากเลยตอนนี้สกอร์เราอยู่กลางตารางนะไม่แย่มากไม่ดีมากถือว่าโอเคฮะปานกลาง อู้อู้ เรามาแบบซุ่มยิงสักหน่อยสิ โอ้ยดอยดอย fuck you ดอย นั่นไงเพื่อนเราอยู่ในสถานการณ์คับขัน โอ้โห โดน sniper อ่า คือ sniper เกมนี้เนี่ยชาร์จนานมากฮะ ใช้ใช้เวลาชาร์จนานโอ้ย โอ้โห โดนใครยิงตายไปต่อหน้าต่อตาเลย คนนี้ โอ้โห ปืนพกอีกแล้ว ผมว่าเราลองใช้ปืนพกดูบ้างดีกว่า เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะ คือปืนพกมันยิงไม่รัวเนี่ย มันยิงแบบปิ๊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 บมันไม่ได้รัวมากฮะ อาวุธพิเศษ เก็บมา ตรงนี้มีโจทย์เปล่า โอ้โอ้ โอ้ระเบิดไป
The advantage is ours.
เรามีระเบิดอยู่หลายลูก ขับบูม โอ้โอ้ ไม่ใช่ฮะตรงนี้ วิ่งกลับมา นั่นไงนั่นโอ้โห โอ้ระเบิด อ้าว kill assist ได้ เกิดอะไรขึ้น แล้วคือแบบว่ากระสุนฝั่งเรากับกระสุนฝั่งเขาสีแดงทั้งคู่ ผมก็ไม่รู้แบบใครแบบปากระสุนอันไหน โอ้ลอยไปฮะ โดนระเบิดจัดไป โอ้โอ้โอ้มีใครยิงตามหลังมา ไม่รู้แล้ววิ่งเดียว อันไม่บวกเดี๋ยวตายครับ โอ้ตรงนี้มีอัปเกรด เอามาเผื่อได้ กับดักอีกครับ ได้อะไรเอ่ย โอ้ ได้ป้อมปืน เอาป้อมปืนไปติดตั้งก่อน วางไว้ตรงที่เปิดเนี่ยแหละ ครับ โอ้โอ้โอ้จะตายแล้ว จะตายแล้ว โอ้ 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 โดนปืนพกอีกแล้ว ตะกี้นี้ปาระเบิดไม่ทันนะฮะ อีกสามตัวฝั่งเราจะชนะแล้ว อีกฝั่งอีกสิบตัวนะครับ ผมว่าห่างกันอยู่พอสมควร แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบพลาดมากๆเนี่ย นี่ไง เก้าสิบแปดต่อเก้าสิบสามแล้ว Smart Rocket ไหนดูซิ มีใครให้ยิงบ้าง
Hold on a little longer.
เก้าสิบเก้า โอเคชนะ เออรอดตัวไปฮะ ก็ นั่นแหละครับ อันนี้คืออ่า Star Wars Battlefront นะครับ โหมด Blast นะครับผม เพิ่งเปิดตัวเลยนะครับ เกมนี้ คะแนนเราอยู่กลางตารางนะ ถือว่าโอเค ผมไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่ คือมันเป็นแบบแบบที่มีพื้นที่เปิดเยอะนะฮะ ผมไม่ชอบแนวแบบว่าที่มันเป็นซอกแคบๆแล้วต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งนะฮะ เราเดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาเล่นโหมดอื่นๆที่มัน ความยาวมากกว่านี้สักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ